ในความจริงฉันไม่อาจรู้เลย แม้ว่าเธอนั้นไม่รู้จักฉันสักหน่อย แต่เธอก็แอบชอบฉันไม่ใช่น้อย หัวใจฉันยังเฝ้ารอและเฝ้าคอยเฝ้าคอยให้เธอหันมา บอกกับฉันสักนิดได้ไหมว่าเธอก็คิดอยู่ในในว่าฉันก็แอบชอบเธอไม่ใช่น้อยให้ใจฉันได้ชื่นช่ำและเฝ้าคอยเฝ้าคอยให้เธอหันมามองฉันสักที เย้
โอ้เยี่ยมจริงๆ
สวัสดีค่ะพี่
เยี่ยมจริงๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เราเปิดรายการแบบมีสีสันจริง ๆ
ค่ะ
สองสาวนี่เล่นดนตรี โอ้ แล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆเลยแหละครับ และนั่นก็คงจะเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมใช่ไหม
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะเป็นวาเลนไท
เพราะว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
ใช่พรุ่ง
น์พรุ่งนี้
อืมเอาพรุ่ง้นี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้อืม
นี แหมรีบนะเนี่ย
รีบนะเนี่ย
น่ะ
อยากให้มันถึงเร็วๆจริง
ไม่แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าเพลงเมื่อกี้ที่แบบว่าพวกเราสองคนเลือกมาเป็นเพลงที่ความหมายน่ารักมากๆเลยนะพี่พุทธเป็นเพลงที่แบบ
ๆอืม อืม
แบบผู้หญิงคนนึงหรือผู้ชายคนนึงเนี่ยแอบชอบใครสักคนนึงแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยกลับหันมามองเราบ้างอะไรอย่างงี
อ๋อ
เออใช้่ น่ารักมากๆ คนร้องก็น่ารัก
ใช่
คนเล่นเปียโนก็เล่นเพราะและน่ารัก
อืม
ใช่เพราะพวกเราคื
มากเลย
<laughs>
อ
เพราะนะ <laughs> ชมตัวเอง
พวกเราคือ True Insider
นี่ ซ้อมนานไหมเนี่ยซ้อ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะพี่พุธอืม
โอ้ โอเคจัดว่าเก่งมากเลยนะทั้ง
ใช่เพราะว่าแบบ
ค่ะ
คู่เลย
ไม่ได้เล่นนานมาก
อืม
อืม
เออเรียกว่าแบบเคยเรียนตอนเด็กๆอุ้ยอุ้ย
เคยเรียนเปียโนมาใช่ไหม โอ้โหนี่อ่านโน้ตอ่านโน้ตแบบว่า สุดยอด
พี่พุธอย่าสิให้เขารู้ว่าเรามีโพย
อืม
เออ
โอ้ ระดับนี้เลยเนี่ยใช้ได้
ยอดแต่เพื่อ
ค่ะ
ใช้ได้
คุณผู้ชม True Insider เนี่ยก็แบบซ้อมหนักแค่ไหนก็ยอมค่ะ
อืมหืม
ได้อยู่แล้ว
นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่พวกเราเท่านั้นนะครับ ที่จะมีของขวัญสุดพิเศษมาฝากกับคุณผู้ชมนะครับหนุ่มเจมส์จิก็มีของขวัญสุดพิเศษมาฝากเราด้วยนะครับ ใน ช่วงโอกาสวันวาเลนไทน์นี้นะครับ ของขวัญของเขาจะเป็นอะไร เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
น้ำก็คู่กับปลาเกิดเป็นฝนต้องคู่กับฟ้าเธอรู้เปล่า
ถือว่าเป็นพระเอกซุปตาสุดฮอตจริงๆค่ะสำหรับหนุ่มน้อยเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขที่เราได้เห็นเขาโชว์ความสามารถมาแล้วมากมายทั้งแสดงละครภาพยนตร์รวมถึงร้องเพลงด้วยและวันนี้รายการ True Insider ของเราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับหนุ่มน้อยเจมส์จิก็เลยต้องขออัปเดตผลงานกันสักหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ก็ยุ่งดีครับ ก็หลังจากจบคอนเสิร์ตมาตอนนี้ก็กำลังเคลียร์งานที่ที่ช่วงคอนเสิร์ตได้พักไป ใช่เพราะว่าพักไปซ้อมตอนนี้ก็กลับมาค่อนข้างยุ่งเหมือนเดิม ใช่ครับแล้วก็ละครก็ใกล้ปิดแล้วครับ กับหนึ่งในซวงนานไหม
แววมาว่าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมี fitting ละครเรื่องใหม่แล้ว
ครับสิบแปดนี้ก็จะ fitting เรื่องใหม่ครับปฏิวัติลัดดาครับเหมือนกับย้อนยุคกลับไปอีกเหมือนเดิมครับปีสองปีสองพันห้าร้อยอะไรเงี้ยครับที่ที่เป็นเป็นเรื่องของ ปลัดคนหนึ่งที่มีฐานะแล้วก็มีสัญญาผูกพันกันว่าจะแต่งงานกับอีกตระกูลหนึ่งซึ่งสักพักหนึ่งตระกูลพระเอกก็เกิดแบบว่าวิกฤตทางเศรษฐกิจที่บ้านอะไรเงี้ยครับก็เลยตกต่ำอะไรเงี้ย
ล่าสุดหนุ่มน้อยเจมส์จิของเราก็ได้โชว์ฝีมือการแต่งเพลงและทำนองเองเป็นครั้งแรกด้วยค่ะเป็นมายังไงคะเนี่ยเล่าให้เราฟังนิดนึง
ได้มีโอกาสแต่งเพลงครับกับชื่อเพลงว่าแต่งงานกันนะ Would You Marry Me ครับก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่จริงๆแล้วแต่งแต่งเป็นของขวัญให้ให้พี่ชายกับพี่สาวคนหนึ่งครับคู่คู่หนึ่งที่เขาแต่งงานกันประสบความสำเร็จในความรักกันเลยครับก็เป็นครั้งแรกที่แต่งทั้งเนื้อร้องแล้วก็ทำนองเองครับ
แต่งเพลงเองแบบนี้มีมุมมองความรักอะไรเป็นพิเศษไหมคะที่นำมาเขียนในเพลงนี้
จริงๆแล้วมันเป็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 นเรื่องเล่าจากจากจากพี่ทั้งพี่ของของของพี่คู่นี้ครับซึ่งซึ่งเขาแบบเป็นคนที่เป็นคนที่มีอะไร art art อยู่แล้วครับในการโพสต์ ไอ จี เขาอะไรก็ตามเขาเป็นคนที่ art art แล้วก็เห็นแล้วก็เออมันน่าจะมีอะไรที่แบบตั้ง concept ไว้แล้วก็แล้วก็แล้วก็เขียนตาม concept ครับ
และสุดท้ายนี้หนุ่มน้อยเจมส์จิก็มีของขวัญชิ้นพิเศษมามอบให้กับแฟนรายการ True Insider โดยเฉพาะค่ะเพื่อต้อนรับเทศกาลวันแห่งความรักส่วนจะเป็นอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
น้ำก็คู่กับปลาเกิดเป็นฝนต้องคู่กับฟ้าเธอรู้เปล่า คนก็คู่กับฝันแต่ในฝันฉันมีแต่เธอเธอรู้ไหม ถามเธอไปเธอก็รู้ดี และคำตอบมันก็ใช่ คงไม่มีอะไรไม่อยากกันไปถ้าเราต่างเป็นคู่กัน
ครับก็วาเลนไทน์ครับก็ฝากความรักนี่แหละครับส่งไปครับแล้วก็ฝากเพลงนี้ครับเป็นเพลงแทนความรักครับ
ให้เรามาแต่งงานกัน Baby I love you แต่งงานกันนะ
อ้าว
โอ้โห
อืมน่ารักมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเก็บอาการบ้างสิ
ไม่ค่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย
ตาเยิ้ม
อืม
เฮ้ยจริงๆแบบร้องเพลงก็พอเล่นละครก็เก่งครบเครื่องมากๆ
สุดๆอ่ะ
อืมถ้าเกิดมีคนมาแต่งเพลงให้สองสาวฟังชื่อเพลงว่า
คนนี้
Will You Marry Me นี่จะคิดยังไงจ๊ะจะตอบว่า
เขินนะ
ของต้อเหรอคะก็ถามก็ต้องตอบว่าตกลงค่ะ
อืม
ว้า
เขาถามเรา
พี่กวางคะพี่กวางได้ยินคำตอบแล้วนะคะพี่กวาง
ครับ เอาล่ะก็เป็นไกด์ไอเดียกันไว้
ค่ะ
อืม
นะครับจะแต่งเพลงมาขอกันเมื่อไหร่ก็ว่ากันไปอย่าลืมบอก True Insider ด้วยล่ะ
ค่ะโอเค
นะครับเอาละครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับกับไอเดียนะครับว่าวันวาเลนไทน์จะไปไหนกันไปดูกันครับว่าดาราเขาไปเที่ยวไหนในวันนี้สักครู่เดียวครับ